มาแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับ คือเดินเข้ามาในซอยนี้นะครับผม ครับ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นบ้านหม้อพลาซ่านะครับ เป็นบ้านหม้อพลาซ่านะครับ ตรงปากซอยนี้ก็จะมีร้านซ่อม ประมาณว่าซ่อมเครื่องเสียงนะครับ ตรงอยู่ตรงปากซอยนะครับ หลังจากเข้ามาทางธนาคารนะครับ ตรงเข้าตรงบ้านหม้อพลาซ่านะครับ ก็จะเป็นร้านพวกซ่อมดอกลำโพงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปร้านจินดานะครับ วันนี้คุณวุฒินะครับ เดี๋ยว ไปดูว่าเขาจำหน่ายอะไรนะ คือจริงๆแล้วอุปกรณ์พวกนี้จะต้องใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์ ต่อพ่วงต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ภายในตลาด บ้านหม้อพลาซ่านะครับ เดินเข้ามาตรงนี้นะ จากที่ผมแนะนำเข้ามาด้านหลังนะครับ ตรงมาตรงนี้เลย แล้วก็ ข้างในก็จะมีแอร์นะครับ เจอแล้วครับ คุณจินดานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม คือครับผมเดี๋ยวถือไมค์นิดนึงนะครับ ร้านนี้ก็จำหน่ายเกี่ยวอะไรนะครับ
ร้านนี้จำหน่ายพวกอิเล็กทรอนิกส์ครับผม
ครับผมคือ
มีพวก connector พวกสายไฟ พวกหางปลาพวกนี้ครับ
อ๋อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงต้องถามรายละเอียดนิดนึงนะครับคือ
ได้ครับผม
<laughs> มันเป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ยสินค้าของเรา
มีอะไรบ้างเอาแนะนำ
อันนี้เป็นพวกแนะนำหลักๆก็นี่เป็นพวก
เดี๋ยวให้ดูนิด
connector ครับ เป็น terminal เป็นพวกข้อต่อพวกสายไฟ
นะครับ
คอน
อ๋อนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว
อันนี้เป็นพวกหางปลาครับผม
อ๋อจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
หางปลามีอะไรใช่ครับ หางปลาก็มีหางปลากลม หางปลาเสียบ หางปลาแฉกครับ
เดี๋ยวผมให้ดู connector อย่างนี้นะครับ
ครับ connector
อ๋อนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ connector มันจะมีทั้งแบบต่อลอยลงบอร์ดพวกนี้ครับ พวกปลั๊กรถยนต์ปลั๊กกันน้ำพวกนี้ครับผม
อ๋อ อ๋อนี่นะ
มันมีหลาย part ครับ
ตอนนั้นผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆก็คือส่วนมากก็คือพวกเครื่องเสียงนี้ต้องใช้ไหม
ฮะ เครื่องเสียงก็ต้องใช้ครับ
อ๋อ
คือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างใช้หมดเลยครับในพัดลมในอะไรมีใช้หมดเลยครับ
คือหมายถึง อ๋อที่เป็นตัวต่อตัวเชื่อมไฟนะ
ตัวเชื่อมไฟครับใช่ตัวเชื่อมไฟมันพวกข้อต่อ
คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่า <laughs> นะครับ
connector ครับใช่
ก็จะเป็นภาษาบ้านๆก็คือตัวเชื่อมต่อ
ภาษาบ้านๆพวกตัวเรียกว่าข้อต่อครับ
อ๋อนะครับนะนี่เดี๋ยวให้ดูทีละช็อตนะครับ
พวกข้อต่อ ครับ พวกช่างนี้จะชำนาญจะเห็นเพราะมันมีทุกส่วนของพวกอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยครับ
ส่วนมากก็จะเป็นประมาณพวกที่ช่างที่ประกอบลำโพงอะไรพวกนี้นะ
ใช่ใช่ทั้งไฟทั้งทุกอย่างแล้วก็มีพวกสายไฟ สายไฟแล้วก็มีสายไฟเป็น AWG สาย square ครับ
ครับผมอันสายไฟแบบนี้คือไปต่อช่วงไหนครับหมายถึง
มีหลายค่า มีทุกส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เลยครับ
โอ้ คือ
สายไฟใช้หมดเลยพ่วง
ไม่ได้รวมเฉพาะเครื่องเสียงนะครับคือพวกอิเล็กทรอนิกส์
ทุกอย่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ
โอ้
ทุกอย่างพัดลมตู้เย็นตู้อะไรใช้นี่คือ
เป็น เดี๋ยว
เราจะมีงานย้ำครับ รับตามออเดอร์ครับ พวกข้อต่อวันนี้ครับ
อ๋อ
ลูกค้าต้องการ
คือ สามารถให้เราต่อแบบนี้ได้ก่อนก็ได้นะครับ
ใช่ใช่คือต้องการความยาวเท่าไหร่
สำเร็จ
หัวต้องการแบบไหนเราสามารถรับทำได้ เรามีโรงงานย้ำอยู่ครับ
อันนี้คือเอาไปแล้วเสียบได้เลย
มันเรียกว่าย้ำ สายไฟ ใช่ครับเสียบได้เลยก็คือไฟจะใช้ได้เลยครับ
โอ้ ครับผม
ฮะ
นะครับ อันนี้ก็คือ โดยรวมนะครับ
รวมๆครับ ก็มีทั้ง หลายๆอย่างครับ ตัว cable tie สายรัด พวกไส้ไก่
นะครับ ไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปประมาณนี้นะครับคืออาจจะไม่มีความรู้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมดูนะครับ
ครับ
พวก volume
นี่พวก volume มีหลายอย่างครับคือ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
มีหลาย part มากเลยครับเราอาจจะได้โชว์ไม่หมดแต่ว่าลูกค้าสนใจไลน์มาสอบถามได้ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกช่างนะครับที่มาติดต่อนะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้
ฮะส่วนนี้ครับที่เป็นพวกหางปลาหางปลาก็จะมี
ตรงไหนบ้างครับ
นี่ครับผมทางสีสีนี่ครับหางปลาจะมีหลายค่าเลยครับเห็นไหม
หางปลา
นี่เป็นพวกข้อต่อ หางปลากลมหางปลาแฉกหางปลาเสียบเนี่ยครับ
อย่างนี้ถ้าพวกช่างก็น่าจะรู้อะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับมีตัวเสียบนะครับ
ตัวเสียบใช่ตัวเชื่อมไฟพวกนี้นี่หางปลาเปลือยหางบางครั้งลูกค้าต้องการเปลือย
อ๋อ แล้ว ลูกค้าเขาสั่งแบบยังไงครับออเดอร์ก็คือเยอะเยอะไหมครับหมายถึง
มีเป็นโรงงานก็มีเป็นประกอบก็มีครับเป็นแบบลูกค้าที่เอาไปซ่อมเองก็มีอยู่เหมือนกันครับผม
อืม อ๋อนะครับ
ฮะเนี่ยก็มีพวกพัดลมพวกคาปาคือพวกอะไหล่หมดมีหมดเลยครับ
อ๋ออย่าง ปลาก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับคาปามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับแต่เราโชว์ตัวใหญ่จะเห็นง่ายกว่า
คือ ถ้าตัวใหญ่คือเข้าไปใส่ส่วนไหน
มันมีหลายส่วนของตู้แอร์ก็ใช้พัดลมก็ใช้ครับพวกคาปาครับเล็กๆก็มีครับ
อ๋อปลามันเนาะ อ๋อ
มีหลายค่าครับ
แล้วก็มีพัดลมพวก
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือที่เราต่อไปแล้วใช่ไหมครับ
นี่ต่อไปแล้วใช่ที่ย้ำแล้วก็เสียบได้เลยครับ
อ๋อโทษนะครับ อ๋อนี่นะครับก็คือแบบ
ฮะ
นี่ ส่วนของเรานะครับบางทีส่วนเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่รู้เนาะ
ครับ จะมีหลายอย่างมีหลายส่วนใช่
พัดลมนะครับพัดลมก็มีนะครับแล้วก็
พวกเนี่ยก็พวกท่อยางท่อหด
อืม
กระดูกงู
ครับท่อหดก็คือแบบ
ครับ
เหมือนเอาไปหุ้มสายไฟใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พูดอีกทีหนึ่งครับ
นะครับอันนี้คือศูนย์รวมจุดรวมเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงอยากได้ก็ติดต่อมานะครับตรงนี้นะ
ติดต่อมาครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็มี IG
อ๋อ
ใน LINE ลูกค้าก็สามารถ LINE มาสอบถามได้
ครับผมเดี๋ยวผมให้
ID LINE เป็นจินดา จินดา07ครับ
ถ่ายคลิปถ่ายภาพไว้หน่อยนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็น
ไลน์มาสอบถามได้ว่าสินค้ามันมีหลากหลายครับ
ย้ำหัว connector นะครับเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ เพราะว่าบางตัวผมอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ
ครับผมก็ยังบางตัวลูกค้าเอามาสอบถามได้ครับบางตัวเราสามารถสั่งจากต่างประเทศก็ได้ครับ
ต้องบอก เออ อ๋อเหรอครับ
ฮะมันมีเยอะมากครับพวกตัวพวกนี้ครับ
ครับผม อันนี้ก็อยู่ในบ้านหม้อเขาเรียกตรงนี้บ้านหม้อพาซ่านะครับก็คือบางที
บ้านหม้อพลาซ่า ครับแวะมาบ้านหม้อพลาซ่าได้ร้านจินดา
การมารีวิวเนี่ยคือบางทีคนรีวิวก็ไม่รู้นะครับ ว่าคืออะไรนะครับ ต้องให้เจ้าของคอยบอกว่าเออมันคืออะไรนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผมยินดีมากเลยครับ
ก็คือบางทีเราก็ค่อยรู้นะเดี๋ยวดูให้ทั่วๆก่อนนะครับ
ครับ
คือข้างในคืออะไรครับ
ขายทั่วๆข้างในพวกนี้เป็นตัว terminal ครับเป็นตัว
มันเป็น terminal ที่ใช้กับพวก connector พวกเนี้ย
ใช้กับพวก connector ครับมันเป็นตัวเชื่อม
อ๋อ
มันอยู่ในตัวพลาสติกพวกเนี้ย
อ๋อครับ ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับเนี่ยมันเป็น
มัน
นี่
ชุดมันเป็นชุดมันนะครับ
ผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้ดีกว่านะครับจะได้เข้าใจว่าคือ
ชุดมันเนี่ย
อันนี้คือเขาจำหน่ายประมาณนี้นะครับก็คือ่
ใช
ตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้ครับแล้วก็ต้องไปต่อสายอะไรเนี้ย
ใช่ ใช่ส่วนมากเด็กเด็กเด็กนักเรียนเด็กนักศึกษาทำการทดลองก็มีมาซื้อเยอะใช่ครับพวกนี้
นะครับ อ๋อจะเป็นเด็กที่ทดลองทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดส่งอาจารย์อะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ ใช่พวกนี้ของพวกนี้มันจะเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะเป็นตัวเชื่อมไฟครับ
ครับผม
เนี่ยอย่างสายไฟเราก็สั่งจากโรงงานมีมาตรฐาน
อืม
ไม่ได้แบบเส้นทองแดงนี้มาเต็มเลยครับ
อ๋อจัดเต็มเลย
ฮะ
<laughs> ครับผม อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับแล้วตัวนี้นะครับ
ไอตัวนี้เป็นลังถ่าน ไว้เชื่อม
อ๋ออ๋อนี่นี่
ไอตัวนี้เป็นตัว mark ลังถ่านใส่
อ๋อค่ะอ๋อก็คือแบบ
ถ่าน
เอออย่างนี้เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยนะ
ใช่ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ใช้กันได้ครับ
ครับผม
ไอตัวนี้ก็เป็นตัว mark เขาเรียกว่าตัว mark ตัวว่าสายไฟเราบางครั้งต้องการตัวอักษรอะไรเราก็มีเกือบครบครับ เป็นเลขก็มีตัวอักษรก็มีครับ
อ๋อ ก็คือใส่ไว้ให้เราจำได้นะ
ใช่ใช่ครับผม
นะครับอันนี้คือโดยรวมนะครับนะ อันนี้อาจจะระบุชัดเจนยังไม่ถูกเท่าไหร่ผมไม่ค่อยรู้นะครับ
อันนี้
เดี๋ยวหยิบให้ดูสักอันนะครับ
อันนี้ก็เป็นตัว terminal อีกแบบหนึ่งครับผม มันเป็น EDG เป็นตัวเชื่อมครับ มี2ขา3ขา มีตัวผู้ตัวเมีย
อืมเดี๋ยว
งานใช้มีหลากหลายครับ
พวกเครื่องเสียงใช้ตัวนี้รุ่นนี้เยอะ
พวกเครื่องเสียงจะใช้บ่อยจะใช้อะครับเป็น
ตัว
อ๋อ
มาตรฐาน
สามขาพวกเนี้ยค่ะ
เนี่ยครับตัวนี้ใช่ไหม
ฮะ
เห็นลูกค้าชอบมาหาตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเราลงบอร์ดแล้วก็เสียบ
แต่ส่วนมากจะเป็นพวกที่เขาประกอบตู้อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
พวกที่เขาเป็นช่าง
ถ้าพวกนี้จะเป็นประกอบตู้ใช่ครับพวกช่าง
อะไรประมาณนั้นนะครับนะ นี่นะครับนะ อันนี้ด้วย แล้วอย่างตัวนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวบล็อก terminal นี่ก็เป็น terminal อีกแบบหนึ่งแต่เป็นบล็อก ใช้กับพวกหางปลาครับ มีหลายค่ามากเลยครับ มี2ขา3ขา4ขา5ขา6ขา
อืม
จนถึงงานแบบว่าชิ้นใหญ่แบบว่า งานไฟฟ้าเนี่ยครับ ไอ้พวกนี้มันอยู่ที่แอมป์ครับ มี
อ๋อ
15 แอมป์25 แอมป์แล้วก็45 แอมป์ครับ ตัวใหญ่ 45 แอมป์ก็คือไฟสูง ใช้พวกไฟพวกเข็นต่อพวกหม้อแปลงพวกแอร์พวกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อ๋อก็คือแบบเหมือนต่อหม้อปงหม้อแปลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ
ถ้าลูกค้าสนใจตัวไหนหรือว่าอยากอะไรก็ไลน์มาสอบถามได้ครับ
ได้ครับผมวันนี้แนะนำร้านนะครับคือจริงๆแล้วคนรีวิวอาจจะไม่มีความรู้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกชิ้นหนึ่งก็ได้ครับ
มีหลากหลาย
ข้างบนคือยังไงนะครับอ๋อนี่คือเป็นปลั๊กนี้เหรอ
อันนี้สวิตช์นี่เชื่อมต่อได้เลยครับ
อืม
คือมันเยอะมากครับ เราอาจจะทำแบบ ตามออเดอร์ลูกค้าแล้วพอมันมีจำนวนเราก็เอามาให้ลูกค้าได้ดูบ้างว่าเราสามารถ
อ๋อ เอามาให้ดู คือสามารถสั่งออเดอร์สั่งแบบทำให้เราทำสำเร็จได้เลยก็ได้นะครับนะ
รับย้ำ ใช่ใช่ครับผมใช่
อันนี้คือสั่งตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ
ใช่ครับผม
ผมว่าน่าจะเหมาะกับสายช่างนะครับแล้วก็สายประกอบ
สายช่างใช่ครับ
เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ
ครับผมครับ
คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
คือส่วนมากมันใช้ได้ทุกแบบ
ใช้ทุกแบบเลยครับใช้งานทุกอย่างเลยครับผม
โอเคโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ
นะครับ ไงขอบคุณมากเลยครับผมครับสวัสดีคร
ขอบคุณนะครับวันนี้แนะนำร้านเลยนะครับขัอบคุณครับ
บ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปนิดนึงนะครับ